บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกทุกท่าน เอฟ ซี นะครับมาป่นปลาตอนนี้นะครับเมนูเช้านี้นะครับ เอฟ ซี ปลาไปหามาขึ้นครับได้สองตัวครับปลาช่อนนี่ป่นปลาช่อนนะครับผมนั่นโอ้ย ต้มไว้เตรียมมาขึ้นนะครับผม เอฟ ซี เดี๋ยวมีคลิปให้เบิ่งนะครับคลิป ไปหาปลานะครับผมยางโหดยางเด็ดนะครับผม มา กับข้าวเช้านี้นะครับ เอฟ ซี อ่า รับรองว่าแซ่บแน่นอน เอฟ ซี เอา ครับ มา เอฟ ซี ชิมก่อน อืม โอ้โห อือนี่ครับ เดี๋ยว ป่นปลาช่อน ใส่ผักกันนะ เอฟ ซี มีพริกสด อืม อืมเดี๋ยวเชื่อนะครับผมสิ เดี๋ยวก็ อืมเอาปลามาเลย เอฟ ซี นะ โอ้ ปลาเนี่ย ต้มสองรอบแล้วครับผม เอฟ ซี มาเจอสุก นี่ครับ จึ๊บนะครับ เดี๋ยวช้อนนี้เป็นตัวกัน เอากากเอาก่อน เอฟ ซี นะ เวลากินจะได้ง่ายหน่อยฮึดฮึด ฮึดฮึดเลยสุกแห้งปลา ฮึดฮึด ไอ้ที ฮึดอืมฮึด อืมไป ไว้ ไอ้เด็กถอยเลยมึง ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว หมาไม่เกี่ยวเว้ย เอากากออก เอฟ ซี นะ หัวนี่ก็ใส่ไป โอ้โห เอฟ ซี ดู อือคอยดูฮึด นี่ ปลาต้มเปื่อยใช่ไหมเดี๋ยวกลางหลังเอาก่อน อาหารบ้านนอก เอฟ ซี อาหารบ้านนอกบ้านนา เอฟ ซี ประมาณนี้ครับ ดูเพื่อความบันเทิง เอฟ ซี บันเทิงบันเทิง เฮ้ยชุดชุดชุด อืม อืม ดูดูดู ดู อืม อืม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 ไปเด็กไปกินมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาอะไรวะเออ เอาดาวอัน
อืม ยังไปให้มา โอเคที่ทำปืนมากบุเสร็จลง ทำปืนพอประมาณ หัวนี่โอ้ยอย่าหัก อืมอืมสิ เจียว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  มาเทน้ำซุปลงไปเลยนะครับผม วับ น้ำน้อยเกินพอดีเลยน้ำก็พอดีอะไรก็พอดีมาเจาะไปหมดเลย ครับผม อืม อืมเช้านี้ตอนอร่อยแน่ๆเลย <coughs> พริก ขั่วพริกป่น อืม เผ็ดๆหน่อยนึงแซ่บ อืม อืม โอ้ยดี มันเข้ากันเหลือเกิน อืม อืม เดี๋ยวมันเปื่อยแห้งนะต้องสิบเสียบเลยที
นี่แหละ
โอ้โห สุดยอดเลย เจ้าหอมเหรอ เดี๋ยว อืม นี่ ข้าวเช้าเรา ง่ายๆไอ้ที่ต้องคิดมากมาย ที่ผู้อยู่ อาหารมันนอกนะ โอเคครับทีนี้ก็บนปลา อร่อยๆครับผม อร่อยจริงเลย รอครับรอสวัสดีครับ